เฮ้ย สวัสดี ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย สวัสดี ตอบหน่อย เฮ้ย ทำไมไม่ตอบ โอ้ย ทำไมไม่ตอบเนี่ย
ไม่ตอบ
โอ้ โอ้ย
เรียกทำไมนักหนา
อ๋อ เรียกมา เพราะว่า นายน่ะ เรียกฉันมาให้ทำภารกิจอะไรใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ เรียกมาก็ดีแล้ว จะให้ทำภารกิจอะไรดีล่ะคราวเนี้ย เอ้ย โอ้ ตอบช้าจัง โอ้ ฮัลโหล
ภารกิจของนายคือ
คืออะไรเหรอ บอกหน่อย
ภารกิจก็คือให้คนดูตามหาภารกิจของคนดูยังไงล่ะ
อ๋อ แล้วฉันจะทำยังไง
ให้คนดูกดตรงคำอธิบายจากนั้นนายต้องนำพาคนดูไปทำภารกิจที่ฉันให้ไปแล้วก็ให้นายทางคนดูไปยังภารกิจที่พวกเขาทำ
อ๋อ โอเค โอเค ก็ได้ เดี๋ยวฉัน จะทำให้ก็ได้ เออ บอกเส้นทางมาหน่อย ได้ไหม บอกวิธีการนำทางคนดูไปหน่อย
ก็ฉันบอกแล้วว่าให้นายนำทางคนดูไงเล่า
โอเค เดี๋ยวฉันจะไปทำภารกิจของฉันละ บ๊ายบาย